สวย จุ่มเลย ดอกนี้เนาะ อ้วนๆ เลย สอง เนี่ย สวยมาก ดอกบานหมด ดู เท่เลยเจ้า ไหนเพิ่นก็มีเลย สวัสดีเจ้า คลิปนี้อยู่กับแพรฮักบ้านนาเจ้า วันนี้พาเข้าไปเช่นเคยเจ้าเนาะ มาจุดหมายเดิมเลยนะ ของตะวาเจ้า ตะวายังหมานอยู่เนาะ ไป ช่วยแพงลุ้นเจ้า วันนี้จะมาหรือเปล่าเจ้าเนาะ วันนี้ก็มาหลายคน นันจิ้วก็มาเจ้า ครับ ไปลุ้นไปด้วยกันกับแพงเจ้า
เห็ดระโงกวะ
ดอกแรกเฮานะเจ้า เห็ดหน้าแหละ นี่ ใกล้กันเห็ดผึ้งเจ้า นี่ ข้างในหั้นดอกเป็นดอกบานเนาะ โอ้ จิ้วขาไหม ดอกใหญ่มาก เห็ดมันกว้างเจ้า ดอกบาน อีกดอกนึง ใส่กันเลย ขมเท่าเอาไว้ก่อนนะเจ้า โอ้ แมง น้องกินเอาข้างนอกก่อนนะเจ้าเนี่ย จุ่มเลยอะ สวย นี่มันปาดจิ้ว โอ้ กำลังจิ้ม กันให้มีมก็ เฮ้ย มา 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 มา
ก่อน ก่อน
ไหนกันนะ ตีบ่เห็น สูง มันสูงเลยอะ ดอกนี้ ดอก เห็ดมันกว้างจิ้ว เห็ดอะไรเหมือนป้า นี่อีกดอกหนึ่ง กินดีนะ นี่ จุ่มเลย มานี่ ฝั่งนี้เห็นดอกนะ เห็ดนมกวาง กำลังจะจีเลยเนาะ แบบนี้ง่ายดีเนาะ ดอกนึง นี่ นี่ใกล้ๆ กันเนี่ยเจ้า นี่ ลองดู อันนี้เป็นเห็ดชนิดตี้แพงบ่เก็บนะเจ้า นี่ คล้ายกับเห็ดนมกวางก่อ ลักษณะมันคือเป็นคล้ายกันมาก สีเดียวกันนะเจ้า เดี๋ยวขอใช้ถุงมือหักนะ นี่ ดูขาเด้อ ขาก็คนละแบบนะ อันเนี้ยมันจะออก ถ้าเป็นเห็ดนมกวางตี้แพงเก็บเนี่ย มันจะออกขาขาว แล้วก็มันจะดูเหนียวๆ คล้ายๆ เห็ดโคนนะ แต่อันนี้มันจะออกขาสีเทาๆ เนาะ นี่ คล้ายกัน เดี๋ยวขอหักนะ นี่ ตัดเด้อ เนี่ย ดูตรงนี้ ต่างกันเลย ปีกข้างบนนะเจ้า เนี่ย ฝั่งตี้เก็บเนี่ยมันจะเป็นเกลี้ยงๆ เนอะ แล้วส่วนเกลี้ยงๆ คล้ายๆ กับเห็ดฟางเวลาบานเนาะ แต่อันนี้มันจะมีเหมือนเป็นเหมือนลาๆ แบบเป็นอะหยังตี้เป็นผงโรยอยู่ข้างบนแบบเนี้ยนะ แค่ขาก็บ่เหมือนกันนะเจ้า แบบนี้แพงบ่เก็บนะ แบบนี้แพงเก็บนะเจ้า นี่ แต่อันนี้เดี๋ยวแพงจะล้างมือก่อนเด้อ แล้วค่อยเก็บเห็ดต่อไปนะเจ้า ดอกนี่เนาะ อ่อน จุ่ม อ๋อ โอ้ สวย ดอกนี้ โอ้โห ความงามกันเนาะ งามมากเลย งามขนาดนะ แก๋งกะลำ นึ่งกะลำ หมกกะลำนะเจ้า นี่ดอกเลย นี่บนหนึ่งดอก ดอกนี้เนาะ ตรงนี้ดอกเจ้า สะออนดอกป่านี่เนาะ ดอกใหญ่ดอกงามเลย กว้าง ก็ได้อยู่หลังนี้เจ้า โอ้ย เอ้ย ลองดู เอาดอกด้วย งามงาม สวย อีกดอกนึง แต่โอ้ นี่บ่ได้ ผมเชื่อเจ้า ดอกนึง จะแรงก็ใกล้กันนี่ ใกล้ๆ เลย ดอกงามมาก นี่ได้กันนะ นี่สายพันธุ์น้อยเนาะ <laughs> จุ่มเลยเจ้า นี่แหละ ของลำ จุ๊บ โอ้ ขา บนนี้ปานเจ้า อึ๊บ ใกล้กันเนาะ เห็ดแดง โอ้ย เจียเฒ่า ได้เนาะ หั้นเป็นดอกแล้ว พอเราได้ก่อน ดอกนี้ได้อยู่ จุ่มๆ นี้ก็นี่เนาะ ได้อยู่ ข้างบนนี่มาเลย ดอกใหญ่ นี่ก็ปองนี่ เกือบเฒ่าแล้วนะนี่ ได้ก่อนนี่ ดอกนี้เฒ่า นี่ดอกนี้แข็งแล้ว นี่ปล่อยเชื้อ โอ้ย ดอกนี้เนาะ กำลังจีเลยเจ้า เห็ดผึ้งข้าวก่ำ ว้าว อุ้ย สามดอกนี่ อ้วนๆ เลย จะเต็มแล้วพี่น้องเหรอ ป๊าด พี่น้อง ความงาม สวยมาก ดอกสวยมาก สะออนดอกวันนี้เนาะ สองดอก โอ้ย โอ้ ขา โอ้ย ดอกนี้เป็นรา ดอกนี้บ่ได้เจ้า ดอกนี้เนาะ ได้ดอกเดียว โอ้ พี่น้อง ข้างในนี่เจ้า ระโงก นี่กี่ดอก หันได้สอง นี่แหม เดี๋ยวหาดีๆ ก่อนเนาะ โอ้ เนาะ นี่ จุ่มนี่สามเจ้า อีกสอง ด้าน สาม อีกดอกนึง โอ้ย นอนเนาะ เอาสามจุ่มนี่ ดอกน้อยมันเนาะ สาม ใกล้กัน ไข่เห็ดระโงก ไข่ยาวเลยเนาะ นี่ก็บ่หัน นี่ล่ะ โอ้ เห็ดผึ้งทหารเจ้า ดู ดอกใหญ่มาก โอ้ โอ้ บาน โอ้ โอ้ ทำไมมันเป็นจุ่ม โอ้ย คุณ ได้จุ่มหั้นดอก ได้จุ่มหั้นดอกนี่ โอ้ ตันได้จุ่มดอกเดียว โอ้ สอง ดูดีๆ เนาะ สวยมาก เสียดาย นี่ แม่บ้านก็กินได้เจ้า เอา เดี๋ยวกันเด้อ หาดอกนะเจ้า ไปละ โอ้ย เสียดายมันต้องตุ่มๆ เนาะ ดอกนะ ดอกบานหมด ดู เท่เลยเจ้า ไหนเพิ่นก็มีเลย เฮ้ย ดอกบานก็กินได้ ดอกนึง ขายาวมากเลยเนาะ แต่ก็ไม่เท่า เหนียว ดอกงามแต่จุดแต่
งามงาม
เฮ้ย เห็ดผึ้ง เห็ดดอกเจ้า ดอกเฒ่ากันหน่อย ได้อยู่ แต่ได้ ถ้ามันโดนอมฝนนี่จะบ่ดีเลยนะเนี่ย ผึ้ง โอ้ย หอดใส่ถุงเลยยายนาง ไอ้ยายเพ็ญมีเต็มเลย ยายนางหอดใส่ถุง นะ ทุกคน นี่ ดอกนึงใกล้ๆ กัน เป็นหมู่แล้วนะเจ้าเนาะ
กินบ่ได้
จะกินบ่ได้นะเจ้า เนี่ย เพิ่ง โอ้ย ดอกบาน โมกบานเนี่ย โอ้ย ขายนะเจ๊ เห็ดนี่กินบ่ได้นะเจ้าเนี่ย โอ้ย พี่น้อง นั่นแหละเจ้า อุ้ย ดอก นี่ อุ้ย สะออนเนาะ งามมาก ใกล้กันเห็ดผึ้งเจ้า นี่แม่ดาแลนก่อใส่ก่อนนะพี่
แม่น แม่น
ได้ก่อ ได้ก่อ เฒ่าก่ออันละ เฒ่าเกินไปไหมนะ โอ้ย เป็นราพี่น้อง โอ้ย แมงกือกิน ปล่อยเจ้า ปล่อยมันกินเนาะ เห็ดนมกวาง คนที่มันคือตระกูลเดียวกับเห็ดระโงกนะเจ้าเนี่ย มันจะออกจากไข่เหมือนกันนะ แต่แพงว่ารสชาติมันเหมือนเห็ดฟางนะเจ้า แต่เวลากินขาความรู้สึกแบบเหมือนเฮากินเห็ดโคนเลย แกงก็ลำ หมกก็ลำเด้อ นึ่งกับน้ำพริกก็เหมาะ โอ้ พี่น้อง ป๊าด นี่ ดอก อุ้ย ป๊าด สี่ดอกแม่ งามอ่ะ งามขนาดเลยเจ้า เก็บกัน เก็บกัน หมานวันนี้จะหมานวันใดนะ ดอกใหญ่เปิ้นละตั้น โอ้ย แม่ มากลับกันแล้วเจ้า ไป เดี๋ยวเรามาดูผลงานรวมกันนะเจ้า โอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ย นี่ใส่สองถุง สองข้างแล้ว เดี๋ยวนั่งเลย เห็ดเพิ่งงามถึงมา มาดูผลงานเจ้าวันนี้ เต็มตะกร้าทุกใบเจ้า นี่ อันนี้ของแพง เต็มเหมือนกัน เห็ดหน้าแหล้ เห็ดระโงก เห็ดรวมเจ้า นี่ อันนี้ของยายเพ็ญ ดอกงามๆ ให้อยู่ข้างล่างเนาะ นี่ อันนี้บ่าวไทยบ้าน เต็มตะกร้าเหมือนกัน โอ้ย นี่ของแม่ ดู ถึงเห็ดระโงกก็งามเนาะ นี่ ได้อีกถุงหนึ่ง อ้าว พี่น้อง หมาน หมานมาก ได้สำหรับคลิปนี้เจ้า แพงก็ขอขอบคุณเพียงเต้าอี้เจ้า ขอบคุณทุกการรับชมแพงจนถึงท้ายคลิปเนาะ พิกัดวันนี้อยู่ที่เขื่อนจุฬาภรณ์ ป่าเดิมเฮา คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ